ทำไมทุกครั้งที่ถึงฤดูฝน น้ำหลากกลับมา ผู้คนสมัยก่อนจึง จุดธูปที่ริมฝั่ง ก้มกราบกลางความหวาดกลัว พวกเขาเชื่อว่า น้ำที่เอ่อขึ้นไม่ได้เกิดจากฝนเพียงอย่างเดียว ฟ้าคำรามเอกระแสน้ำเชี่ยวกรากไม่ใช่แค่ธรรมชาติ แต่ มันคือความโกรธเกรี้ยวของเทพโบราณ นาคา งูศักดิ์สิทธิ์ผู้เฝ้าสายน้ำของมนุษย์ทำไมทุกครั้งที่ถึงฤดูฝน น้ำหลากกลับมา ผู้คนสมัยก่อนจึงจุดธูปที่ริมฝั่ง ก้มกราบกลางความหวาดกลัว พวกเขาเชื่อว่าน้ำที่ ขึ้นไม่ได้เกิดจากฝนเพียงอย่างเดียว ฟ้าคำราม กระแสน้ำเชี่ยวกรากไม่ใช่แค่ธรรมชาติ แต่มันคือความโกรธเกรี้ยวของเทพโบราณ นา งูศักดิ์สิทธิ์ผู้ เฝ้า สายน้ำของมนุษย์ในอดีต นักคือมิตรคือผู้มีพระคุณของมนุษย์ พระองค์นำน้ำมา รดไร่นา เลี้ยงปลา เลี้ยงข้าว แต่เมื่อมนุษย์ลืมคำสาบาน โค่นป่าริมน้ำขุด ลึกก้นแม่น้ำ สร้างเขื่อนกั้นทางไหล นักจึงเปลี่ยนจากผู้ให้กลายเป็นผู้ลงทัณฑ์ คนเฒ่าคนแก่กระซิบเตือน เมื่อเห็นปลาตายลอยขาวเต็มลำน้ำ เมื่อคืน เพ็ญน้ำไหลย้อนกลับ อย่าได้เข้าใกล้ริมฝั่ง เพราะนั่นแหละเวลานาคโผล่ขึ้น และความโกรธจะกลืนกินทั้งหมู่บ้าน ใต้แนวเขาที่ถูกหมอกคลุม มีหมู่บ้านโบราณชื่อ มหาวน ตั้งอยู่ชิดริมแม่น้ำสายใหญ่ สายน้ำสีเขียวใส ตลอดปี พาปลาและตะกอน มาหล่อเลี้ยงทุ่งนา ชาวบ้านเชื่อว่าใต้ก้นแม่น้ำมีนาคพำนัก งูยักษ์เกล็ดสุกสว่างดังอัญมณี บรรพชนเคยตั้งสัตย์ปฏิญาณ เมื่ออาศัยสายน้ำต้องรักษาให้บริสุทธิ์บูชาของทุกฤดูกาลเพื่อให้นาคสงบใจทุกปีเมื่อฝนมา คนเฒ่าจะรวมหนุ่มสาวที่ริมฝั่ง โยนดอกไม้ โปรยข้าว และรินนมสดลงสายน้ำพวกเขาเชื่อนั่นคือเครื่องบูชาถวายนาค เทพผู้คุ้มครองแหล่งน้ำ และกษัตรีแห่งอาณาจักรใต้ธารา ชาวมหาวนอยู่เย็นเป็นสุข ข้าวเต็มยุ้ง ปลาเต็มลอบ คืนเดือนเพ็ญ เสียงปี้เสียงขับร้องก้องริมฝั่งน้ำ แสงสะท้อนระยิบ ดังหมื่นดาราไร่รำบนผิวน้ำ แต่ ความสงบย่อมมีขีดจำกัดเมื่อคนรุ่นใหม่เติบใหญ่ ถ้อยคำบรรพชนกลับถูกมองเป็นนิทานหลอกเด็ก พวกเขาเนี่ยเริ่มขุดลอกก้นน้ำหาเศษหินและผงทอง ป่าริมน้ำถูกโค่น ไม้ถูกลาก ขายให้พ่อค้าจากแดนไกล เครื่องบูชาถวายนาคค่อยๆกลายเป็นพิธีลวกๆ บางครั้งเหลือเพียงดอกไม้เหี่ยว โยนลงน้ำให้เสร็จๆไป คนแก่เอ่ยเตือนด้วยเสียงสั่น อย่าลืมอนาคมิได้ หลับไหลเมื่อท่านโกรธหมู่บ้านจะกลายเป็นทะเลน้ำแต่หนุ่มสาวหัวเราะเยาะนาคมีไว้หลอกเด็กแม่น้ำเป็นของเราอยากทำอะไรก็ทำได้จากถ้อยคำหยามเหยียดนั้นเนี่ยความมืดเริ่มไหว กระเพื่อมใต้สายน้ำอันดูแสนสงบดูร้อนปีนั้น ลางประหลาดเริ่มปรากฏเช้าแรกเด็กทั้งหมู่บ้านวิ่งโวยวายริมตลิ่งเต็มไปด้วยปลาท้องขาวลอยเกยฝั่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งผู้ใหญ่หยิบตะกร้าออกมาช้อน แรกเริ่มยังหัวเราะไม่ต้องลงอวนก็มีปลาแต่ยิ่งช้อนเนี่ยยิ่งขนลุกปลามีได้ตายเพราะอวนหรือเบ็ดทว่าแม่น้ำกลับกลายเป็นสุสานคืนเดือนเพ็ญคืนหนึ่งชายหลายคนพายเรือออกกลางน้ำพวกเขา เห็นเสาหินโบราณโผล่พ้นผิวน้ำทั้งที่มันเคยจมลึกมาหลายชั่วอายุคนแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หินรอบเสา มีเงางูยักษ์เกล็ดสีเขียวเรืองแสงรัดพันแน่นราวกับโอบอุ้มเมื่อเรือเข้าใกล้ ดวงตาสีแดงใต้ผิวน้ำวาบสว่างขึ้นทันใดทั้งคณะตกใจพายหนีหัวซุกหัวซุนนาเสียงร้องสะท้อนกองทั้งหมู่บ้านยังไม่ทันหายตกใจเหตุประหลาดก็ถาโถมบางคืนฟ้าผ่าคำรามแต่ ฝนสักหยดไม่ตกทั้งหมู่บ้านสั่นไหวในความมืดพื้นดินสั่น สะเทือนราวกับมีรอยเท้างูเลื้อยอยู่ข้างใต้เด็กๆร้องไห้โฮ คนแก่สวดภาวนาพึมพำท่ามกลางความระสำชายชราผู้หนึ่งปรากฏตัวหมอผีวรุณะผมขาวยุ่งฟูถือไม้เท้านั่งข้างกองไฟเขาเคาะกลองแผ่วเบา หลับตานิ่งเมื่อเปิดตา เสียงแหบพร่า ดังลมจากเหวลึกลางชัดแล้วนากำลังโกรธพวกเจ้าลืมสัตย์สาบานทำแม่น้ำ ให้สกปรกทำลายป่าขุดคุ้ยก้นน้ำพวกเจ อาจคิดว่า แม่น้ำเป็นของตัวเองแท้จริงมันคือสายเลือดของนานาครับเมื่อทำให้เลือดนี้บาดเจ็บอนาคมิอาจให้อภัยแต่จะทวงคืนชาวบ้านแตกตื่นวุ่นวายหลายคนหยอกว่าแกเพี้ยนแต่ความตายก็ตามมา ควายล้มตายไร้สาเหตุเด็กดื่มน้ำแม่น้ำแล้วไข้เพ้อความหวาดกลัวแพร่กระจายรวดเร็วคืนหนึ่งอรุณิกาสาวน้อยในหมู่บ้านแบกคานหาไปตักน้ำเธอเห็นเงายาวเลื้อยใต้แสงจันทร์ใหญ่เท่าหลังคาบ้านเธอทิ้งคานหาบวิ่งกลับหมู่บ้าน หน้าไร้สีเลือดกระนั้นแม้ลางบอกเหตุจะถี่หลายคนก็ยังดื้อรั้นพวกเขายังขุดลึกก้นน้ำวังหาทองเสียงจอบกระทบ หินเสียงตะโกนฮึกเหิมกลบคำเตือนของหมอผีวรุณะแล้วคืนชะตากรรมก็ มาถึงคืนนั้นไร้ฝน จันทรเพ็ญห้อยสว่าง ดาราพรั่งพราย ผู้คนถอนใจ นึกว่า ลางร้ายผ่านไป บางคนหัวเราะเย้ยนาคอะไรกัน ฝนฟ้า เป็นเรื่องของฟ้า ปลาตายก็เรื่องธรรมชาติ แต่แล้วจากใต้ท้องน้ำเสียงคำรามดังขึ้น ทุ้ม หนักเกินกว่าเสียงฟ้าร้อง พื้นดิน ใต้ฝ่าเท้าสะเทือน สุนัขเห่ากระพือลั่น ไก่ตื่นกระเจิง ผู้คน กรูกันไปริมฝั่ง สายที่เคยราบเรียบพลันผุดฟองกลายเป็นวงน้ำวน ชั่วอึดใจ น้ำขึ้นถึงหัวเข่า แล้วถึงเอว เสียงร้องดังลั่น น้ำหลากหนี แต่ ฟ้ายังโปร่ง เมฆยังนิ่ง กระแสน้ำนี้ไม่ได้ตกจากฟ้า แต่ มาจาก ก้นแม่น้ำราวกับนาคสูดลมหายใจ แล้วพ่นพลังถล่มตลิ่งทั้งสองข้าง นะหลังคาฟางหลังแรกถูกพัดปลิวหายไป เสียงเด็กร้องก้องกลางสายน้ำแม่คนหนึ่ง กระโจนตามกอดลูกแน่น ก่อนทั้งคู่ถูกดูดลงสู่วงวนมืด เสียงขอความช่วยเหลือ จม หายไปกับเสียง น้ำคำราม หมอผีรุณะยันไม้เท้า ยืนบนโคกสูง ตะโกนสุดเสียง นั่นไม่ใช่น้ำท่วม นั่นคือความโกรธของนาคอ รีบถวายของ รีบคุกเข่ากราบ แต่ไม่มีใครเลี้ยวฟัง บางคนปีนขึ้นต้นไม้ บางคนหอบกระสอบข้าวหนี อีกหลายคนเอาแต่ เอาชีวิตรอด ท่ามกลางโกลาหล อรุณิกา สาวที่เคยเห็นเงานาคพยายามพาเด็กๆหนีจากตลิ่ง แต่คลื่นซัดกระแทก ฉุดร่างเล็กๆหลุดมือ เธอกรีดร้อง เอื้อม ขวาแต่เงาขาวน้อยๆ ก็หายวับไปในคลื่นดำ สายน้ำกวาดผ่านหมู่บ้าน ดังอสูรไร้รูป ผู้คนเห็นใต้ผิวน้ำ มีแสงเรืองแดงเขียว ม่วง กระพริบ วุบไหว ราวดวงตานับร้อย บางคนสาบานว่าต้นเห็นศีรษะงูยักษ์โผล่พ้นวงน้ำวน อ้าปากกว้าง กลืนทั้งหลังคาบ้าน เสียง กรีดร้อง เสียงกระแสน้ำถาโถม เสียง หัวใจ เต้นโครม สอดประสาน เป็นบทเพลงแห่งความพินาศ จนกระทั่งฟ้าสาง น้ำจึงค่อยๆลด สิ่งที่เหลือคือโคลนตมท่วม หมู่บ้านมหาวน เรือนพังระเนระนาด ศพ คนและสัตว์นอนเกลื่อน เด็กกำพร้า สตรีร่ำไห้ บุรุษจ้องความสูญเสีย ด้วยแววตาว่างเปล่า ริมฝั่งเสาหินโบราณผุดขึ้นอีกครั้ง รอบๆมีรอยครูด เหมือนเกล็ดงูเสียดผ่านจากใต้ก้นน้ำ เสียงหายใจต่ำยาว ดังราวเสียงหัวเราะใหญ่ของ หนักคนแก่พึมพำอย่างสิ้นหวัง เราทรยศ คำสาบานนี่คือราคาที่ต้องจ่ายหลังน้ำหลากหมู่บ้านมหาวนะแทบไม่เหลืออะไรผู้รอดชีวิตนั่งกอดเข่าในโคลนตมสายตาว่างเปล่าจ้องทุ่งนาที่ถูกไถพังเสียงร่ำไห้สะท้อนแต่ไร้ผู้ใดพอจะปลอบประโลมหมอผีวรุณะเรียกชาวบ้าน มาชุมนุมใต้ต้นไทรใหญ่เสียงของเขาแห้งกรังดุจลมพัดผ่านเถ้าถ่านไม่มีข้อกังขาอีกแล้วน้าโกรธเกรี้ยวเราอยู่เฉยรอน้ำหลากครั้งต่อไปไม่ได้ต้องมีผู้ใด ลงสู่อาณาจักรใต้น้ำคุกเข่า ต่อหน้าท่านขออภัยแทนทั้งหมู่บ้านฝูงชน เงียบกริบไม่มีใครกล้าเงยหน้า ลงสู่แม่น้ำในยามนี้ไม่ต่างอะไรกับสละชีวิตท่ามกลางศีรษะที่ก้มต่ำเสียงชายหนุ่มดังขึ้นข้าจะไปอนันตะหนุ่มกำพร้าที่เติบโตโดยแม่น้ำเลี้ยงดูยืนขึ้นบางคน ส่ายหน้าด้วยความเวทนาบางคนถอนใจ โล่งที่มีคนรับเคราะห์แทนหมอผีรุณะพยักหน้าช้าๆดีแต่เจ้าจะไปตัวเปล่าไม่ได้ เราจะถ่ายทอดมนตราบรรพชนชี้เส้นทาง สู่เมืองใต้น้ำจำไว้ นาคามิได้มองแค่กายแต่มองลึกไปถึงวิญญาณ คืนนั้นเมื่อดวงจันทร์หลบเมฆะอนันตพันเชือกหญ้าที่หมอมอบไว้รอบกายแล้วก้าวลงสู่สายน้ำน้ำเย็นจัดเฉือนผิวไม่กี่ลมหายใจเงาของเขาค่อยๆจมหายใต้ ผืนน้ำเงียบงันหวัน กรใต้สายน้ำโลกอีกใบเปิดออกพงษาไหลโอนเอ็นดั่งผืนป่า ปลาตัวใหญ่เท่าคนแล่นผ่านด้วยดวงตาเย็นชา กระแสน้ำวนดูดานันตะลึกลงไปเขาว่ายหัวใจเต้นถี่ทุกคราใกล้ขาดลมหายใจเชือกหญ้าก็ส่องแสงสีเขียวคืนลมหายใจกลับมาเสียงหมอผีวรุณะก้องในใจ อย่ากลัวความมืดให้หัวใจนำทางไกลออกไปประตูหิน มหึมาค่อยๆปรากฏผิวประตูเต็มไปด้วยตะไคร่เขียว สองข้างมีรูปสลักงูยักษ์ขดพัน ดวงตาแดงดั่งถ่านเมื่ออนันตะเอื้อมแตะหินบานประตูค่อยๆเปิดออกแสงสีเขียวพวยพุ่งไหลออกมาภายในคือนครใต้สมุทรหอคอยผลึกแก้วเสียดฟ้าส่องประกายดั่งหมู่ดาวพราวระยับฝูงปลา ส่องแสงว่ายวนรอบข้าง สายตะไคร่เรืองแสงแกว่งไหวอ่อนโยนกลางนครคือจัตุรัสกว้างใหญ่บัลลังก์ ประดับเกล็ดงูฝังอัญมณีเจิดจ้าและเหนือบัลลังก์นั้นเนี่ยอนาประทับพระวรกายยาวดังแนวเขาเกล็ดเปล่งประกายเขียว ทองแดงดวงตาแดงฉานใหญ่เท่าพระจันทร์จ้องตรงมายังมนุษย์ตัวน้อยเพียงลมหายใจของพระองค์น้ำรอบตัวอนันตะก็สั่นสะเทือนเป็นระลอกสุรเสียงมิได้ลอดผ่านหูแต่มุ่งตรงเข้าสู่หัวใจมนุษย์เจ้าทั้งหลายผิดคำสัตย์เจ้าลืมสัญญาทำให้แม่น้ำของเราเนี่ยกลายเป็นที่ทิ้งโสโครกทำให้สายเลือดของเรากลายเป็นบาดแผลนะ บัดนี้เจ้ามาขออภัยงั้นหรืออนันตะตัวสั่นถลุดเข้าลงกลางสายน้ำเงยหน้าขึ้นได้โปรดอภัยให้คนทั้งหมู่บ้านเถอะพวกเขาโง่เขลาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ชั่วร้ายหากต้องการชีวิตก็ขอให้เอาชีวิตของข้าแต่โปรดให้สายน้ำกลับมาอ่อนโยนเพื่อเด็กๆจะไม่ต้องตายในน้ำหลากอีกนาครีพระเนตรเงา พาด คลุมทั้งอาณาจักรใต้น้ำคำของเจ้าเล็กน้อยแต่จริงใจแต่เลือดหนึ่งหยดไม่ชำระบาปของหมู่ชนได้ถ้ามนุษย์สำนึกจริงจงพิสูจน์หากไม่ เราจะให้โลกมนุษย์เนี่ยลิ้มรสความพิโรธแสงจากบัลลังก์วาบขึ้นกลายเป็นกระแสน้ำวนสามวงล้อมรอบอนันตะสุรเสียงของนาคก้องดุจฟ้าผ่าใต้น้ำเจ้าจะเผชิญการทดสอบ3ประการ 1. ทดสอบกำลัง 1. ทดสอบปัญญาและ 1. ทดสอบหัวใจหาก ผ่านเราจะฟังหากพ่ายหมู่บ้านเจ้าจะดับสิ้นน้ำแตกซ่านกลายเป็นน้ำตกมหึมาโถมใส่ อนันตะจากสายน้ำตกโซ่ดำยาวนับร้อยเมตรพุ่งออกมาพันธนาการ แขนขาเขามันเย็นเยียบเราดึงลมหายใจออกจากอกเนี่ยเสียงก้องมาจากความมืดมนุษย์ทุกพันธนาการด้วยความโลภของตนเองหากเจ้าปรารถนาจะรอดจงปลดพันธนาการแห่งใจอนันตดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นโซ่ ยิ่งรัดแน่นดวงตาพร่ามัว นะ หัวใจใกล้แตกสลายเขานึกถึงถ้อยคำหมอผีวรุณะอย่าสู้ด้วยกำลังแต่สู้ด้วยใจเขาหลับตาปล่อยวางความกลัวปล่อยวางความโกรธแม้กระทั่ง ความคิดเรื่องเป็นตายเมื่อใจสงบพันธนาการสีดำค่อยๆคลายแล้วสลายหายไปเบื้องหน้าคือสวนงามใต้สายน้ำต้นไม้เปล่งแสง ฝูงปลาและนกน้ำเรืองแสงว่ายร่ายรำ รอบตัวตรงนั้นพ่อแม่ ของอนันตะยืนยิ้มอย่างอบอุ่นสหายวัยเยาว์โบกมือเรียกแม้กระทั่งเด็กๆที่ตายในน้ำหลากก็ยืนอยู่ตรงหน้าส่งเสียงเชื้อเชิญอนันตะกลับมาสิที่นี้ไม่มีความเจ็บปวดเขาน้ำตาไหลรีบวิ่งเข้าไปหาแต่ เพียงจะสัมผัสทุกสิ่งกลับกลายเป็นโคลนแล้วกลายเป็นเถ้าถ่านเสียงนาก้องมนุษย์เนี่ย เบื้องหน้าเด็กหญิง อายุ12หน้าซีดเผือดยื่นมือขอความช่วยเหลือพี่ช่วยด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ย หนูจะตายอนันตะก้มลงโอบกอดเธอแต่ทันใดความมืดรอบตัวกลายเป็นแขนเล็กนับพันโหยหวนขอชีวิตช่วยข้าช่วยเราทุกคนเสียงอนาคต่ำลงมนุษย์นะ ก็เจ้าจะเลือกเช่นไรช่วยหนึ่งคนหรือปล่อยทุกคนตายหัวใจอนันตะ เจ็บปวดเขาตะโกนข้าไม่เลือกถึง มีเพียงลมหายใจสุดท้ายข้าก็จะพยายามช่วยทุกคนหากต้องสละชีวิตข้าเพื่อคนอื่นรอดก็เอาไปตันใดแขนเล็กๆกลายเป็นแสง รวมตัวเป็นดาวขาวเจิดจ้าเด็กหญิงยิ้มบางแล้ว สลายเป็นหมอกเสียงอนาคดังขึ้นเจ้าเลือกด้วยหัวใจ น้ำรอบตัวสงบอนันตะคุกเข่าหอบหายใจบนแขนเขามีรอยเกล็ดงูสว่างชัดนาคทอดพระเนตรสายตายังแดงแต่เสียงสงบลงเจ้าผ่านการทดสอบกำลังปัญญาและหัวใจแต่การให้อภัยแก่มนุษย์ยังไม่เพียงพอเลือดต้องชดใช้เลือดคำสาบานต้องแลกด้วยชีวิตอนันตะก้มหน้าหากต้องเอาชีวิตจงเอาของข้าไปนาคสายพระเศียร เจ้า คือสะพานเชื่อมเจ้าอยู่ มนุษย์ยังมีหวังแต่ต้องมีใครสละตนเพื่อพิสูจน์นะบนผืนโลกหมอผีรุณะนั่งข้างฝั่งน้ำตาปิดสนิทยังคงจับเชือกหญ้าที่เชื่อมวิญญาณอนันตะกับโลกเขารู้ เวลามาถึงแล้วโอ นาคหากต้องการชีวิตเอาชีวิตเข้าไปข้าแก่แล้วขอโปรดไว้ชีวิตเด็กๆและวิญญาณผู้บริสุทธิ์ร่างหมอผีสลายเป็นแสง หายไปในสายน้ำอาณาจักรใต้น้ำสั่นสะเทือนด้วยการเสียสละศักดิ์เดชสิทธิ์นาคหลับพระเนตรเมื่อเปิดออกอีกครั้งสีแดงกลับกลายเป็นเขียวลึกเลือดได้ชดใช้แล้วคำสาบานได้รับการรื้อฟื้นสายน้ำจะกลับสงบตราบใดที่มนุษย์ยังรักษาสัญญาอนันตะฟื้นขึ้นที่ริมฝั่งเชือกหญ้าไม้เกรียมคาร่างข้างกายเหลือเพียงไม้เท้าของวรุณะชาวบ้านกรูกันมากอดเขาถามเสียงสั่นเจ้าเจอนาคหรือไม่ท่านให้อภัยหรือไม่ อนันตะกลั้น น้ำตาตอบว่านาคสงบแล้วแต่ หมอผี รุณะสละชีวิตแทนเราชาวบ้านร่ำไห้คุกเข่าลง ริมฝั่งโปรยดอกไม้ ข้าวจุดเทียนวางลอยน้ำสวดภาวนา จากนั้นพวกเขาสร้างศาลเล็กๆริมแม่น้ำจารึกชื่อวรุณะและตั้งคำสัตย์ใหม่ เราจะรักษา แม่น้ำให้บริสุทธิ์เขาพนาคและจะไม่ทรยศคำสาบานอีกคืนนั้นอนันตะนั่งคนเดียวริมฝั่งฟังเสียง คลื่นกระทบเบาๆกระซิบในความมืดข้าสัญญาท่านอาจารย์ตันนาคำสาบานนี้จะไม่สูญหายตั้งแต่นั้นทุกคืน เดือนเพ็ญชาวมหาวันจะจัดพิธีใหญ่ ถวายดอกไม้และน้ำนมพวกเขาสอนลูกหลานว่าสายน้ำคือสายเลือดของนาคาอย่าให้ท่านโกรธอีกแต่ในส่วนลึกยังคงมีเสียงเล่าขานว่าหากวันหนึ่งมนุษย์ลืมคำสัตย์อีกครั้งเงา ของนาจะลอยขึ้นจากก้นน้ำและครั้งนั้นจะไม่มีใครสามารถขออภัยได้อีกเลย หลงเชื่อง่ายต่อมายาเจ้ามองทะลุความลวงได้หรือไม่อนันตกัดริมฝีปากส่ายหน้าพ่อแม่ข้าสูญเสียแล้วเพื่อน ข้าสูญเสียแล้วหากจะรักษาความทรงจำข้าต้องอยู่ต่อเขากัดลิ้นปล่อยเลือดในปากตื่น จากภาพลวงภาพมายาสลายสิ้น